ครับ
มาใหม่ใต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันอ่ะมาใหม่
ประมาณอาทิตย์
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งซ้อมรอ
อาทิต ย์หนึ่งแล้วก็ซ้อมรอรายการนะเนาะก็มาแทนรู้ตัวเมื่อวานด้วยแล้วเรามีรายการต่อยอยู่ไหม
มีครับ
มีต่อยที่
17
17เหรอที่ไหน
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีแต่พอดีเขาเลยดึงมานี่ก่อนเนาะก็ซ้อมอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
อาจารย์ใต้
อยู่ที่ชัยนาทที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
นนทชัยครับ
กับเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วมาใหม่
13
สูงเท่าไหร่ครับ
104 150
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
37
มวยสไตล์อะไรเรา
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรภูผาเนาะยังไม่เคยต่อยกับเขา และได้ทันดูยังเขามวยสไตล์อะไรเนี่ยดูยัง
ยังนะ
ยังเลยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขานะวางเกมวางแผนไงดี ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเอาล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยเนี่ย
ที่นี่วันนั้นต่อยใคร จำได้ปะเป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเหรอวันนั้นเวทกี่กิโล
37
37วันนี้เวทกี่กิโล
น่าจะ37เลย
37เหรอถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่
ถ้าเกินก็มาวิ่งถ้าอย่างนี้ก็พอดีร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
100
100นะสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ พร้อมแจ้งเกิดด้วยได้คุมไหมหรือปล่อยเลย ปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ประมาณ
46
คนจังหวัด
ชัยนาท
เด็กชัยนาทอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝากเชียร์
ฝากมาเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะถึงมาแทนก็เต็มที่แต่เรามีรายการอยู่วันที่17ใช่ไหมอ๋ออ่ะขอโชคดีไป